วันนั้นจะยิ้มอย่างนั้นนี่เราเขินโอ้ย
<laughs>
นายยิ้มอย่างนี้เราก็เขินเนี่ย
แกล้งเล่นนะเขาคอนเทนต์ขำขำขำๆใช่ใช่
อ๋อ เอาง่ายๆเด็ก PR หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเด็กอ่ะไม่รู้ว่าเด็กคงเด็กใครอ่ะอยู่ในห้องอ่ะมือพระรามอ่ะ
โอ้แต่นายก็เหมือนกันนะนายอ่ะให้ผมพูดเปล่า
อ่ะพูดเดี๋ยวพูดดิ
โอ้นายก็ใช่ย่อยนะนายก็ใช่ย่อยนะ
นายพูดดิ อ่ะพูดเลยนายก็พูดเลย ตั้มได้ฟังอุ๊ย ตั้มได้ฟังเขาประชุมเมืองไหม
ฟังพี่
อ่ามึงสรุปให้กูฟังดิเปียกอ่ะเขาประชุมอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวงานร้านกับงานบ้านอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาแจ้งทีนึงวันจันทร์เดี๋ยวพี่ต้ามาแจ้ง
อ่ะ อ่ะ อืม
เออแล้วก็
วิธีการเล่นนะ
วิธีการเล่นก็เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมแหละแต่แค่เขาจะมีระบบใหม่เข้ามา
ไว้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เขาจำกัดการเล่นด้วยไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้ว แค่เขาก็จะพูดเนี่ยก็จะพูดให้ฟังเนี่ย
อ๋อแล้วก็อะไรอีก
คือเขาจำกัดกันได้ก็คือว่าปืนอ่ะเขาจะขั้นต่ำ1
อ๋ออ่ะ
ถึง 2กระบอก
อ๋ออะไรยังไงอีก
เออ แล้วก็เรื่องระบบการอุ้มอะไรอย่างเงี้ยน่าจะนานเลยน่าจะกว่าจะมาก็นานเลย
อืม
ใช่แล้วก็เรื่องชิงแลนด์น่าจะเอาวันศุกร์
โอ้ยอ๋อวันศุกร์คือวันศุกร์ไหนศุกร์หน้า
ศุกร์หน้าศุกร์หน้าครับศุกร์หน้า
อ๋อวันที่สองถูกไหม
ใช่แล้วก็ใช้ของของอันนี้ใช้ของของประเทศปลด limit เพราะว่าพี่คิงบอกว่าถ้าใช้ของตัวเองมันเปลืองเพราะมันแค่ชิง
อ๋อ อ่า
land ถูกไหมใช่
อ่า อ่า
เรื่องอาวุธเรื่องอะไรเขาสับเรื่องแต่เรื่องอาวุธอะอาวุธน่าจะของตัวเองส่วนเรื่องของอ่ะต้องซื้อ
อ่า อ่าแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงัดบ้านอ่ะคือเขาอ่ะจะเปลี่ยนระบบใหม่
อืม
เปลี่ยนระบบใหม่เป็นแบบว่างัดง่ายขึ้น เพราะว่าแก๊งอย่างแก๊งแบบใหม่ๆอะไรก็เยอะเขาอยากให้แบบมาเล่นง่ายเล่นสนุก
อ่า อืม
แล้วก็เขาจะลดสล็อตประเทศเหลือประมาณ1,400
อ่า
เพื่อลดการแหลกใช่ลดการแหลกการหน่วง
น่วง อ๋อ เออว่ะอุ้ย
แต่เขาเข้าใจทุกคนว่าที่เป็นแหลกเพราะว่าอะไรมันไม่แหลกเพราะว่ามันเป็นที่คลิปหรอกมันแหลกเพราะว่าสล็อตเมืองมัน้เยอะ
เอางี ง่ายๆเลยเขาฝากถามกาชามาไหม
กาชามาไหมหรอกาชาผมไม่รู้อะครับผมไม่ได้ฟังเลย แล้วแกว่ากาชามาตอนไหนอะ
ฉันว่ามาประมาณสิ้นเดือนอะ
อันนั้นแหละก็เส้นเดือนแหละครับผม <laughs> เพราะเจ้าตัวก็พูดแล้ว
ที่ฉันยังเล่นและฉันยังอยู่ทุกวันนี้เพราะ ฉันอยากสูบกัญชา
โหนายตรงไปเปล่า
เราอ้อมไปทำไมละนายโห เราก็อยู่กับนายตลอดเลย แต่ตัวโป๊กเนี่ยต้องเพิ่มจริงอะตัวโป๊กเกอร์เนี่ย
พี่ต๊อดมันไม่รู้มันหลอกถามเปียกผมรู้อยู่แล้ว แต่ตอนแรกอะเห็นเขาจะอันนี้แล้ว เห็นเขาจะเพิ่มสล็อตเป็น30แต่มีคนนึงบอกว่า
อืม
มีคนนึงเหมือนแซะอะ โหแล้วหลายตีนจัดด้วยพิมพ์อย่างนั้นอะ เหมือนหักหน้าวงใหญ่อ่ะ
ไม่มันเขาบอกกันว่า25มันยังไปไม่รอดเลยจะไปเอาอะไร30มึงเห็น25ไหมล่ะยังแทบไม่ไหวเลยพี่ผมไม่ไหวพักแก๊ง
ไม่แก๊งอื่น เขาอาจจะรอดไง
อ๋อ
แก๊งอื่นเขาอาจจะรอดเออพี่ก็ต้องมอง
มึงจำคำมึงไว้นะมึงจำคำมึงไว้นะกูจะรอดูนะ
ไม่พี่ก็ต้องมองส่วนรวมเออแก๊งผมอาจจะไม่ไหวไงผมก็เข้าใจแก๊งอื่น แก๊งอื่นเขาอาจจะไหวไง
มันก็ดีมันก็มีผลดีมันก็ดีไงมันก็ดีถูกไหมล่ะ30มันก็ดี
ใช่มันก็ดีผมเข้าใจมันก็ดีแต่แบบบางแก๊งอาจจะไม่ไหวอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ
25อาจจะแบบซุนอยู่
เพื่อ ไอ้นี่ชอบแซะเว้ยไอ้นี่แซะทางอ้อมนะอันนี้ดูออกนะ โอเคงั้นเดี๋ยวพักให้ก็ได้หรอกแก๊งอ่ะโอเคปะเล่นกันไหม
มาอย่าพัก
โอเค
มาแนวทางอีสปอร์ตแล้วว่ะเอาเลย
เอาเลยอยากเป็นตัวแข่งอ่ะเป็นเลย
ได้ข่าววิธีเฟลเข้าเยอะนี่
บ้านเสียตันหลังไหน
ได้ข่าววิธีเฟลเข้าแก๊งเยอะนี่
ใช่
โอ้เสียตันอันนี้เสียตัน
โหนาย
แล้วไม่อยากได้หรอกอยากได้คนชื่อเนเปียกกี้วินเนฟิลมากกว่า
อะไรนายใช้อะไรผมเนี่ย
ไม่ใช่นะเอานายหรอไม่ให้คนที่ชื่อเป็กกี้ไม่ใช่เปียกเป็กกี้
ผมเป็นกินเอาเชง
อ๋อได้ข่าวว่าจ่ายเข้านี่
อืม
จ่ายไปกี่บาทครับ
จ่ายเข้าเลย
มึงพลาดจัดพี่ไปดู
ผมไม่ได้จ่ายเข้า
สตอรี่เซล่าโคตรเด็ดไอซัสกูขอละกันนะ
อย่าไปอย่าไปอย่างแบบแกงให้เปียกนะกูเห็น4:25คนตลอดโอ้โห
ไม่ให้ อุ้ย
มันไม่ใช่ครับมันรันกันก็รันกันเข้าใจครับแต่ไม่ได้เก่งครับแก๊งผม
ไอ้นี่
แก๊งผมไม่ได้เก่งนะขนาดนั้น
นี่ก็อยากอ่านเมนต์น้องๆ
คอมเมนต์มาผมก็อ่านนะ
เปียกนี่ใครเนี่ย
นะ ดีเลยอ่ะ อะไรของนายเนี่ย
ไม่ก็เราก็เห็นในแบบถ่ายรูปกับคนนี้ไงน้องนายหรือเปล่า
แต่แฟรี่อ่ะ
หรอนายได้ข่าวว่านายจะได้ที่เด็ดไปคนหนึ่งเลยเนี่ย
เทียบไหนผมไม่มีผมก็โฟกัสแก๊งโฟกัสงาน
นาย นายมีคนจะเข้าแก๊งนายที่เด็ดคนหนึ่งเลยเนี่ยได้ข่าว
ใครอ่ะ
ไม่บอก
มีหรอก
มี นายไปชวนใครไว้อ่ะ
มีหรอก
มี
นายก็พูดเลย
ไม่บอกหรอกพูดไม่ได้เขาไม่ให้พูด
โอ้แต่นายเคลียร์สล็อตยับด้วยดินายกะเอาแก๊งไปลงรีสปอร์ตเลยปะเนี่ย
ไม่เคยเอาไปเป็นแข่งเฉยๆเราอยากเป็นนักแข่งไง เราอยากพักแล้วเราไปเป็นโฟกัสแข่งดีกว่า
Shine bright like a diamond.
แข่งแบบไม่เข้าเมืองอ่ะเราชอบแบบนั้นนะนาย
Shine bright like a diamond.
โอ้นาย
วันนายจะยิ้มอย่างนั้นนี่เราเขินโอ้ย นายยิ้มอย่างนี้เราก็เขินเนี่ย
แกล้งเล่นนะเขาคอนเทนต์ขำขำขำๆมีฮากันไป
อ๋อ ช่องจริงไหมเนี่ย
ช่องจริงครับช่องจริง
กดติดตามแบบ
ดูพี่ดูตาคิงดิตาคิงอ่ะตาคิงผมกินข้าวกับตาคิงอ่ะ
ไหน อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
แกก็รอไปจะเปียกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ก็มีพัฒนากันบ้าง
เออแต่นายพอเวลาแบบนายเมานายไม่ค่อยสนใจเราเลยอ่ะนายไปอยู่ที่อื่นอ่ะ
โหนายก็ใช่ย่อยเหมือนกันเอ้ยแต่ผมมีคลิปนายนะ
อ้าวอย่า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 
แต่ผมมีคลิปนายที่นายนอนนะ
อ้าวเออแล้วแต่ไอ้เหี้ยเบื่อ
โอเคโอเคเราไม่พูดเราไม่พูด
โอ้โหนายก็มือพระรามนี่หว่าตอนอยู่ในห้องอ่ะ
พระรามไรผมก็ เหมือนงูจงอางอะคอยฉกตลอดเวลา
โอ้เด็กอยู่ไม่ได้อ่ะ
ตรงไหนมีช่องว่างผมก็ฉกอะแค่นั้นเอง
เอาง่ายๆเด็กPRหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเด็กอ่ะไม่รู้ว่าเด็กคงเด็กใครอ่ะอยู่ในห้องอ่ะมือพระรามอ่ะ
ก็จังหวะปล่อยสมมติผมก็ล้วงอะ
โอ้พี่อาแบบสะดุ้งอ่ะโอ้โหพี่ อันนี้แบบแบ่งกันจกหรือว่าแบบอดอยากจากไหนอ่ะ
ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
มันก็มีแค่สองอันนะพี่จะลุแย่งกันแบบโอ้โหแบบมีแต่คนหิวอ่ะ แต่บางคนโอ้บางคนล่อลิ้นเลยเนาะเขาก็บอกโหบางคนล่อลิ้นล่อลิ้นเขาเลยอ่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะพูดไปเรื่อย
มีนะมีนะ
ไม่มีนะพูดไปเรื่อยจัดเลย
อย่าคิดถึงเขาเลย คิดถึงเราดีกว่าเว้ย
แต่นายไม่ค่อยลงมาเว้ยนายหายนายชอบแวบอ่ะ
อย่าคิดถึงเขาเลย
โอ้นายหนีนอนตลอดอะ
คิดถึงเราดีกว่าเว้ย
นี่เนาะนี่เนาะโอ้โหเป็นไอ้หนุ่มเท้าไฟเนาะได้แผลกลับบ้านเนาะมีแต่คนโกหกบอกไม่ใช่แผลเนาะยุงกัด ไม่ใช่แผลไม่ใช่แผล ตื่นมาเฮียแดงเถือกเลยนะเจ็บอยู่ เฮียเป็นหนองเลยนะ ไอ้เปียกสิบมือใช่ครับเปียกสิบมือ
อ้าว
ก็เอาง่ายๆผู้หญิงสะดุ้งอ่ะ
ช่องว่างผมก็
ตอนกลับอ่ะพี่อาบอกโหโหเข็ดแล้วค่ะไม่มาแล้วค่ะที่นี่ โพธิสารซอย10กลัวแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเลิกงานตี 5ล่อเขาไปยันเที่ยงอะ
<laughs> ทิปไม่ให้เนาะ ให้พวกแมงซาวอ่ะ สะดุ้งเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีหรอกฟอร์ซ่าน่ะกูมีแต่ 125นะมึงจะนั่งไหมอย่าเรื่องมากอีห่ารุ่นไหนก็นั่งได้เหมือนกันแหละ
จกเสีย
โอ้แต่นายก็เหมือนกันนะนายอะให้ผมพูดเปล่า
อ่ะพูดเดี๋ยวพูดดิ
โอ้นายก็ใช่ย่อยนะนายก็ใช่ย่อยนะ
นายพูดดิ อ่ะพูดเลยนายก็พูดเลย
นายแม่งเมานายแม่งมั่วจัดเลยอ่ะ นายแม่งเมานายแม่งฟอร์มเมาจริงหรือเมาไม่รู้อ่ะนายแม่งมั่วไว้ก่อนเลยอ่ะ
ไม่เราไม่เมาเราแกล้งไม่งั้นเลยนายโหไม่เคยเมาหรอก ครับมึงแบบ เอาง่ายๆอะ ผู้หญิงกลัว ผู้หญิงบอกว่าโหพี่ ไม่รู้ว่ามือใครบ้างอ่ะพอไปเวลาแบบสโมกทีอ่ะ แบบมองไม่เห็นอ่ะ เขาไม่รู้ว่ามือ <laughs> คนดูก็เห็นแบบว่าเวลาแบบ
เอาง่ายคือ
ว่าแบบควันขโมงแบบเต็มห้องใช่ไหมแล้วแบบมือพระรามแบบเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยมือล้วงจับบ้างอะไรจับปึ้งอันนี้อันไหนจับมืออันชักมือใครมือใครบ้างอ่ะ
ไม่แต่คือง่ายคือพี่ตาหำโดอะ
แต่ที่แน่ๆเขาจับมือนึงอ่ะแล้วเขาเดินไปหาเป็นได้เปียก
อะไร มั่ว มั่วจัดเลยเว้ย
เอาง่ายๆ บุหรี่หายอ่ะ
หายดิกูต้องห้อยของคอไว้อะ
ผมเอาไปสามอันอ่ะผมวางไว้อ่ะ ผมเอาไปสามอันอ่ะวางไว้อ่ะหายอ่ะเฮี้ยนอ่ะ บอกเลยนะแบบใหม่เนี้ยแบบ ใครไปเที่ยวไหนกับเพื่อนในพงในผับหรืออะไรอ่ะโอ้โหมึงระวังไว้เถอะ
เอาง่ายคือถ้าปกติแต่ละคนแม่งดูดแต่แตงโมใช่ไหมแม่งคือแม่งต้องยอมดูดหลายรสเพื่อต้องหลอยอะหลอยกลับอะ
ไอ้เหี้ย โดนโด้ดิเหี้ยผมนี่โดนโด้ โดนไอ้หนุ่มเท้าไฟดิ ของขาดตลาดเนาะรออะไรอ่ะ ขาดไม่ขาดไม่รู้ตื่นมาไม่เห็นน่ะ ของใครเป็นของใครอ่ะ
เอาง่ายบุหรี่หายไปเท่าไหร่รองเท้าก็ยังหายอะ พี่ดาว เจอในเมืองพี่เจอกันในเมืองพี่
โอเคน้องเจอในเมืองครับเจอกันในเมือง
แหม่ม
User left your channel.
เย็ดอีกะหรี่มึงกับตัวล่วงเลยอีสันนรกมึงรู้ตัวไหมเย็ดมึงกับ ตัวล่วงเลยอีเหี้ยPR
Sound muted.
ที่เขากลับอะเขากลัวมึง ที่เขาบอกอะเขากลับอะเพราะเขากลัวไอ้เปียก เขาบอกว่าไอ้เปียกกระจกแรง เหมือนหิวแบบเหมือนหื่นอะเอาพูดตรงๆเลยเขากลัวมัน ที่เขาบอกเขากลับเขากลัวมันไม่ใช่อะไร เออมันแบบ คือคนดูเข้าใจไหมแบบว่าแบบประมาณว่าแบบ ที่เขากลัวมันแบบจะพูดยังไงอ่ะคือเขาจับมันแบบมันเปิดสโมกใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบเออแบบ มันห้องมันแบบมันมองกันไม่เห็นถูกไหมมันแบบเมามันก็มองไม่เห็นเนาะ
Hey, wake up.
จับนู่นจับนี่จับไหนแล้วทีเนี้ยเขาไปจับมือมามือนึงแล้วเขาเดินตามไป แล้วก็กูก็อยู่ข้างไอ้เปียกอ่ะแล้วเขาเห็นเป็นหน้าไอ้เปียกอ่ะอูพี่จับแรงจังอ่ะ หิวเอ๊ะเขาบอกไม่ได้ว่าหิวเขาบอกว่า อดอยากหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละอะไรอยากๆนี่แหละ
คืออะไรอ่ะ
เขาเลยกลัวเขาเลยกลับ
ใช่
ตอนเนี้ยจะขึ้น stream อ่ะมันเอาหลอดใส่ตรงไหนอ่ะ
สารเลยเวลาเขาแล้วด้วยใช่ หลอดใส่ตรงหมูก
ตักแล้วตักแล้วเลย
มาขึ้นมา ไอ้ น้องขึ้นมาตีวุ้นมา
เดี๋ยวท่านบอก
โอ้โห
ขึ้นมาตีวุ้นมา
ไม่มีเลยพี่
โอเคครับ
ขึ้นมาก่อน
ครับ
จกไม่ว่าแม่งบี้จุกด้วยไม่ใช่หรอกมันไม่บี้จุกอะเด็กมันบอกว่ามันบอกมันนึกว่าจะมีลูกเกด กูก็งงเม็ดลูกเกดคืออะไรตอนแรกไอ้เหี้ยเอ๊ะอ๋อกูเข้าใจคำซับหมายแล้วเม็ดลูกเกดคืออะไร ฮัลโหล
อ่าว่าไงพี่
เอ็งแบบว่ามีเพื่อนแบบว่าโหดๆอยู่สักสองคนปะ แบบรู้เรื่องเหมือนเองอะ
คอม
ไอเจสอยู่ไหนอะอยู่บนเหรอ
มันไม่ค่อยแรงอะดิ
ไม่แรงคือยังไงเล่นไม่ได้เหรอ
ใช่พี่
อ๋อไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยพี่
คือเล่นปุ๊บแหลกระเบิดเลยอะนะ
แหลกแหลกอะพี่ก็คือแบบ
อืม
นั่นแหละแหลก
เข้าใจได้ แล้วมีใครอีกไหม
เดี๋ยวผมลองดูให้ก็ได้พี่
โอเคครับ เอาแค่สองคนพอนะเพราะว่าสล็อตน่าจะว่างเหลือแค่สอง
ได้พี่ได้
อยากได้คนแบบ